หุ้นหวยออก หุ้น หวยออก
รจเลขกำมัน โดยกิติศักดิ์คงคา
ทำไมแกไม่รับโทรศัพท์พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าคดีนี้เร่งด่วนมาก เกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในคุกแบบนี้ รัฐมนตรียุติธรรมจะเอาหน้าไปไว้ไหน
แต่ผมคิดว่าเราได้เวลาอีกสักหน่อย เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไป
ไม่มีแต่ เดี๋ยวก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แกอยากให้ฉันหลุดจากตำแหน่งหรือไง
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีบาปเป็นของตน จึงต้องรับผลกรรมนั้น
เรือนจำคือสถานที่ที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบให้ต่อต้านความตายแบบผิดธรรมชาติ การฆ่ากันให้ตายโดยเจตนาก็เป็นสิ่งที่ยากจนเป็นไปแทบไม่ได้ ที่นี่ปราศจากอาวุธที่ปลิดชีพได้อย่างเด็ดขาด ที่นี่เปิดไฟสว่างตลอด 24 ชั่วโมง ที่นี่ไม่ปล่อยให้นักโทษคนไหนอยู่เพียงลำพัง และที่นี่มีกล้องวงจรปิดประจำทุกเรือนนอนตลอดเวลา
มีคนตาย มีคนตายในเรือนนอน ประตูถูกล็อกไว้หมด ใครฆ่ามัน
แบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่ เราโดนบีบแน่ คดีไม่คืบหน้าไปไหนเลย แถมมีคนตายอีก ฆาตกรไม่ทอยลูกเต๋าหรอก ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ตกลงเราหากระดาษแผ่นนั้นเจอหรือยัง ได้ยิ่งเมสเซจที่ผู้ตายคนแรกทิ้งไว้ เจอแล้วครับ มันเขียนไว้ว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เตรียมตัวพบกับรจเลขกำมัน นวนิยายสืบสวนเรื่องใหม่จากปลายปากกากิติศักดิ์คงคา หนังสือเล่มใหม่จากนิยายชุดฝาแฝดยอดนักสืบ จักรวาลเดียวกันกับกาศักดิ์อังคาสและโอปะปติกะอัมพราง ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีนาคมนี้ ณ บูธสำนักพิมพ์ 13357 และร้านค้าพันธมิตรอีกมากมาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นหวยออกรายการที่จะชวนคุณมาหาหวยที่จะออกในตลาดหุ้นกับผมเบสลงทุนศาสตร์ครับ
เอ็มลงทุนศาสตร์ครับ
วันนี้ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์ทุกคนที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็พยายามจะปรับปรุงเนื้อหาให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้มาพร้อมกับหุ้นอะไรครับ
หุ้น HIMS ครับ
HIMS นะครับ HIMS นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับหุ้นนี้อยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากอย่างมากๆนะครับก็ชวนทุกคนไปอ่านหุ้นนี้กันได้นะครับวันนี้อยากจะรู้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวเอ็มจะเริ่มต้นเล่าให้ฟังครับ
ครับ มากเลยมากยังไง หุ้น HIMS นะครับหรือว่าชื่อ Him and Hers นะครับก็เป็นหุ้นที่เป็น service บริการทางการแพทย์นะครับโดยที่เป็นตัวกลางระหว่างแพทย์กับทางผู้ป่วยนะครับในการรักษาทางการแพทย์ระยะไกล
ครับ ก็คือให้บริการการพบแพทย์โดยที่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลว่างั้นเถอะพบแพทย์ออนไลน์นะครับ
นะ ใช่ ครับผมก็เป็นบริการทางการแพทย์ผ่านเว็บไซต์นะครับก็มีหมอเข้าไปให้บริการตามอาการต่างๆของผู้ป่วย
ก็คือสมมติเราป่วยเราอยากพบแพทย์แล้วเข้าไปออนไลน์เลยเข้าเว็บไซต์กดคลิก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 เลือกกรอกข้อมูลแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งแป๊บเดียวเขาก็จะให้เราเชื่อมต่อเราไปพบแพทย์นะครับก็คือเราก็อยู่บ้านไม่ต้องเดินทางไปไหนแล้วก็แพทย์เนี่ยก็จะมีแจ้งใบสั่งยามาให้เราก็เอาใบสั่งยาเนี่ยไปรับตามร้านขายยาใกล้บ้านก็ซื้อยาได้ตามปกติเลยก็คือตรวจวินิจฉัยทุกอย่างผ่านออนไลน์ทั้งหมดแล้วก็ไปซื้อยาตามร้านขายยาใกล้บ้านเอา
อ่า ใช่ อ่า อ่า ครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากแล้วก็สำหรับผมนะก็เป็นการ แก้ pain point หลายๆอย่างเพราะว่าสำหรับคนไทยนะครับเข้าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยวันเดียวอาจจะได้พบแพทย์เลยครับพี่เบสแต่ว่าทางอเมริกาเนี่ยผมมีสถิติให้ดูนะครับการที่กว่าจะพบแพทย์เนาะอันนี้เป็นข้อมูลการเข้าพบแพทย์ทั่วไปนะครับอาการทั่วไป เช่นปวดเมื่อยอะไรเงี้ยการนัดเนี่ยกว่าจะได้พบแพทย์ไม่ใช่เป็นวันเดียวแล้วได้เลยนะครับแต่สถิติเนี่ยพบว่าที่อเมริกาเนี่ยอยู่ที่21วันหรือว่าโอ้โห3อาทิตย์นะครับ
ก็คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าระบบการแพทย์อเมริกาเนี่ยจะไม่เหมือนไทยคือไทยเนี่ยคุณไปเอกชนก็มักจะได้เจอเลยไปรัฐบาลก็ได้เจอแต่นั่งรอนานหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจะมีแพทย์เฉพาะทางอยู่ตลอดเวลาแต่สำหรับอเมริกาเนี่ยหนึ่งเลยคือการที่คุณจะไปโรงพยาบาลแล้วได้พบแพทย์เลยเนี่ยคุณต้องจองนัดไปล่วงหน้ายกเว้นกรณีเดียวคือคุณต้องไปฉุกเฉินซึ่งฉุกเฉินเนี่ยแพงมากคือถ้าคุณไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วมีใครเรียกรถฉุกเฉินมารับคุณอ่ะคุณจะโกรธมากเพราะว่าบางทีค่าบริการเนี่ยตีไปประมาณแบบแสนบาทเลยนะการเรียกรถฉุกเฉินแล้วคือเราต้องจ่ายเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไปต่างประเทศแล้วมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเป็นหวัดเนี่ยอาจจะต้องจองคิวเป็นอาทิตย์เลยนะครับกว่าจะได้พบแพทย์คือถ้าคุณจะดุ่มๆเข้าไปเลยเนี่ยอาจจะได้พบแต่หนึ่งอาจจะไม่ได้พบแพทย์เฉพาะทางเขาก็จะจ่ายอาจจะแค่ยาแก้ปวดอะไรกลับบ้านนะครับหรืออาจจะไม่ได้พบเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเป็นโรคที่มีความจำเพาะเนี่ยนะครับต้องใช้เวลานานมากอย่างเมื่อกี้อาจจะใช้เวลาสัก3อาทิตย์ถ้าเป็นโรคทั่วๆไปอาจจะอาทิตย์2อาทิตย์นะครับก็แล้วแต่จริงๆเนี่ยบางโรงพยาบาลอาจจะเร็วกว่านี้แต่มันก็เป็นความแพงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน
อืม อ่า
ซึ่งจริงๆเนี่ยต้นทุนค่ารักษาพยาบาลที่ต่างประเทศถือว่าสูงมากนะครับถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยเพราะประเทศไทยมีระบบสปสช.
นะครับประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้เราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราเลยไม่ค่อยรู้สึกว่ามันแพงนะครับแต่ต้นทุนการหาหมอแต่ละครั้งเนี่ยก็หลักพันนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราเข้าพบแพทย์เนี่ยมันจะมีต้นทุนบางอย่างอยู่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการแพทย์ได้ง่ายเท่ากับประเทศไทยครับ
ก็เรียกได้ว่ารอ3อาทิตย์นี่หายป่วยได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับบริการทางการแพทย์นะครับของ HIMS เนี่ยให้บริการทางการแพทย์ไปแล้วกว่า30ล้านครั้งนะครับแล้วก็ครอบคลุมทั้ง50รัฐในอเมริกาครับผมHIMS เนี่ยจะมาก่อนนะครับเป็นตั้งแต่ปี 2017 นะครับเป็นกลุ่มผู้ใช้หลักเช่นปัญหาเรื่องผมร่วงโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับแล้วก็บริการอาหารเสริมอื่นๆนะส่วน Her เนี่ยจะตามมาในปี 2018 นะครับเช่นยาคุมกำเนิดเกี่ยวกับฮอร์โมนอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ไปลองดูในเว็บดูนะครับมีหลายอาการมาก
อันนี้ขีดเส้นใต้นิดนึงนะครับ
ครับ
เราจะเริ่มสังเกตข้อแรกแล้วว่า Him and Her เนี่ยไม่ได้รักษาทุกโรค
อ่า
ส่วนใหญ่จะรักษาโรคที่ไม่เร่งด่วนหรือเอียงไปทางโรคที่เกี่ยวข้องกับความงามยกตัวอย่างเช่นความอ้วน
ครับ
นะครับผิวพรรณอาหารเสริมนะครับผมร่วงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศฮอร์โมนทดแทนสุขภาพจิตเอาง่ายๆคือมันมักจะเป็นโรคที่ไม่รุนแรงแล้วก็เป็นโรคที่จะตรวจสอบผ่านการซักอาการเป็นหลักไม่ค่อยต้องตรวจร่างกายเยอะนะครับแล้วก็เป็นโรคที่ไม่ค่อยเร่งด่วนนะครับดังนั้นโรคพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยเมื่อตรวจรักษาออนไลน์เอาง่ายๆก็คือคุณไปพบแพทย์อ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ โรคเหล่านี้มักจะอยู่ในสถาบันเสริมความงามเอียงไปทางนั้นฝั่งเยอะเป็นคลินิกเฉพาะทางไม่ได้เป็นโรงพยาบาลจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าใครมองภาพที่เป็นเธอว่าเฮ้ยวันนี้คุณเจ็บแผลคุณมีอาการบาดเจ็บหรือคุณเป็นหวัดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเป็นหวัดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มโรคที่คุณจะไปตรวจสอบได้เพราะว่าเป็นหวัดเนี่ยคุณก็อาจจะต้องไปเพาะเชื้อดูอย่างน้อยก็ต้องส่องคอดูว่ามันแดงหรือเปล่า
อืม ครับ ตรวจเลือดอะไรอย่างงี้ไหมที่จะทำไม่ได้
ตรวจเลือดก็ทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยโรคส่วนใหญ่จึงเป็นโรคเหมือนเป็นโรคเอียงไปทางความงามมากกว่า
ครับ
นะครับเป็นโรคเฉพาะทางมากกว่าเส้นผมผมร่วงอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ค่อยเร่งด่วนไม่ค่อยรุนแรงนะครับแล้วยาที่ใช้ก็เป็นกลุ่มไม่ได้ใหญ่มากมีลักษณะการใช้ที่ค่อนข้างเฉพาะครับ
ครับผม ก็จากข้อมูลนะครับก็สรุปก็ไม่ได้พี่เบสพูดไปแล้วเนาะไม่ได้ครอบคลุมทุกโรคนะครับแต่ว่าจะสรุปเป็นครอบคลุม5กลุ่มโรคหลักด้วยกันนะครับก็คือ1เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศนะครับ2ปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงครับผม3เป็นโรคผิวหนัง4เกี่ยวกับสุขภาพจิตครับ5เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับผมครอบคลุม5อันหลัก
ครับ หลักๆถ้ายากที่สุดในนี้น่าจะเป็นสุขภาพจิตซับซ้อนมากถ้าเรามาดูตอนนี้นะสุขภาพทางเพศเนี่ยมียาจ่ายอยู่แค่ไม่กี่ตัว
อืม ครับ
ค่อนข้างจัดการง่ายผมร่วงเนี่ยน้อยกว่าสุขภาพทางเพศอีกแค่จะเหลือตัว2ตัวที่ใช้เลยก็มียากินตัว2ตัวแล้วก็ยาทาตัว2ตัวนะครับโรคผิวหนังเนี่ยก็อาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนึงแต่โดยทั่วไปเนี่ยยาทาก็ใช้ครอบคลุมได้เยอะถ้า
ครับ
อาการไม่ได้ซับซ้อนมาก4นะครับลดน้ำหนักนะลดน้ำหนักจริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนปัจจุบันก็ใช้
ครับ
SGLT2 analog นะครับก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับก็น่าจะใช้เป็นตัวยาหลักเลยสุดท้ายนะครับตัวสุขภาพจิตเนี่ยถือว่าซับซ้อนที่สุดเปลี่ยนยาบ่อยที่สุดแล้วก็อาจจะต้องใช้ในการสัมภาษณ์เยอะแต่ ก็เป็นโรคที่ไม่ต้องตรวจร่างกายเอาง่ายๆสุขภาพจิตก็ใช้วิธีการพูดคุยเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
เขาเลือกโรคมาแล้วว่า1โรคเหล่านี้เนี่ยเป็นโรคที่เหมาะกับการรักษาออนไลน์และ2โรคแต่ละโรคเนี่ยมีมูลค่าในการรักษาเยอะสังเกตนะมันจะเอียงไปทางความงามหรือไปเอียงไปทางการรักษาที่ต่อเนื่องยาวนานอ่ะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางเพศผมร่วงลดน้ำหนักผิวพรรณหรือว่าสุขภาพจิตเนี่ยพวกนี้เนี่ยการรักษามักจะไม่ได้จบแค่ครั้งสองครั้งคือไม่ได้แบบอักเสบแล้วหายหรือว่าติดเชื้อแล้วหายมันต้องมีการรักษาต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยการที่เขามาพบแพทย์เนี่ยมักจะมีแนวโน้มว่าจะต้องต่อเนื่องรักษาระยะยาว
ครับ
ค่ารักษาก็จะได้นานกว่าค่ายาอะไรก็จะคุ้มกว่าครับ
แล้วก็ในส่วนของ Business Model ของ HIMS นะครับแบ่งเป็น2ส่วนหลักนะครับอย่างแรกนะครับคือขายผลิตภัณฑ์ผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ร้านค้าปลีกนะครับ
ครับ
ประเภทสินค้านะครับแบ่งย่อยไปเป็นยาที่มีใบสั่งซื้อแพทย์นะครับแล้วก็เป็นยาอาหารเสริมแล้วก็เวชสำอางครับผม แล้วก็แบบที่2นะครับเป็นsubscription model ครับผมเป็นการ subscription รายเดือนนะครับ30วัน60วัน90วันหรือว่าเป็นทั้งปีก็ได้นะครับก็เป็นให้บริการปรึกษาทางการแพทย์แล้วก็เพื่อที่จะจ่ายยานะครับ
ก็คือโมเดลของเขาเนี่ยรายได้เป็น subscription ไม่ได้เป็นการจ่ายรายครั้งเหมือนการไปหาหมอตามปกติ
ใช่ ครับ
ดังนั้นก็คือเขาก็มองแล้วว่าโรคเหล่านี้เป็นโรคต่อเนื่องใช่ไหมเป็นโรคที่คุณต้องมาหาหมอบ่อยๆดังนั้นนะคุณก็
ใช่
subscription มาเลยนะครับคุณไม่ต้องจ่ายเป็นรายครั้งเขาก็จะมีรายได้จากการค่า subscription ตรงๆแหละก็คือค่าเหมือนค่าบริการในการพบแพทย์2ก็คือได้ค่าขายสินค้าเพราะว่าสินค้าบางอย่างของเขาอ่ะมันก็เป็นกลุ่มอาหารเสริมยกตัวอย่างง่ายๆผมร่วงอาจจะให้กินซิงค์นะครับหรือว่ายาแบบผิวพรรณเนี่ยอาจจะมีการใช้ยาทาชุ่มชื้นกันแดดอาจจะใช้แบรนด์ตัวเองสมมุตินะครับแล้วก็จะมียาบางกลุ่มที่อาจจะต้องใช้ที่เป็นยาที่อยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วยกตัวอย่างอย่างยาลดน้ำหนักเนี้ยคุณต้องใช้
ครับ
GLP-2 analog เนี่ยมันผลิตเองไม่ได้หรอกคุณก็ต้องไปสั่งอาจจะใช้ของแบบ Eli Lilly หรืออาจจะไปใช้ของ Novo Nordisk ก็แล้วแต่นะครับแต่เขาก็คงจะมีส่วนแบ่งได้บางอย่างเพราะเดานะว่าน่าจะต้องมีค่าคอมในการจูนว่าสมมุติว่าถ้าเราส่งใบสั่งยานี้ไปที่ร้านขายยานี้น่าจะได้ส่วนแบ่งอะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับก็สรุปเป็นโฟก็คือเข้าพบแพทย์ออนไลน์แล้วก็ต่อมาก็จ่ายยาแล้วก็ต่อมาก็ติดตามผลนะครับแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มนะครับประมาณนี้เป็น flow ในการทำงานนะครับผมแล้วก็มาดูกันที่จำนวน Subscription ของ HIMS นะครับตั้งแต่ปี 2020 นะครับมี 312,000 คนนะครับก็ปี 2021 ก็เพิ่มเข้ามาเกือบเท่าตัวเลยเป็น 609,000 คนแล้วก็ 2022 1 ล้านนะครับ 40,000 คนแล้วก็ 2023 1,537,000 คนแล้วก็ 2024 นะครับ 2,229,000 คนคือเพิ่มมาหลายเท่าเลยนะครับพี่เบส แล้วก็ในส่วนของ ARPU นะครับหรือรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของสมาชิกออนไลน์นะครับ
Average revenue per user ครับ
average ตั้งแต่ปี 2020 นะครับอยู่ที่ 50 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ 2021 เป็น 51 แล้วก็ 53 ในปี 2022 แล้วก็ 2023 54 นะครับแล้วก็มาปี 2024 เนี่ยอยู่ที่ 14 ดอลลาร์นะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ครับ เราเห็น ARPU อย่างเงี้ยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันไม่ใช่ค่า subscription นะครับมันเป็นค่ารายได้ต่อหัว
อ่า
ดังนั้นค่ารายได้ต่อหัวมันขึ้นมาจากอย่างอื่นได้ค่ายาค่าอาหารเสริมอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นในสิ่งที่เราต้องรู้เลยว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยฮอตมากคือลดความอ้วนนะครับยาที่ดังมากคือ Ozempic Mounjaro เนี่ยกำลังแบบโอ้โห mass มากๆในอเมริกาดังนั้นเนี่ยยอดเพิ่มไม่แปลกเพราะว่าต้นทุนในการต่อเดือนที่เขาต้องใช้ค่าในการฉีด SGLT2 analog เนี่ยอาจจะหลายหมื่นบาทดังนั้นต้นทุนคือ
อืม
ARPU ต่อหัวยังไงต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันมีค่ายาและค่ายามันแพงคือถ้าเทียบกับผมร่วงอะไรพวกนี้มันคนละเลเวลเลยค่าการรักษาต่อเดือนมันต่างกันมากดังนั้นเนี่ยเห็นกระโดดอย่างเงี้ยอย่าตกใจมากเพราะว่ายาเนี่ยเวลามันจัดพอร์ตใหม่เปลี่ยนโรคใหม่เนี่ยมันมีผลยาลดความอ้วนเนี่ยสมัยก่อนมันก็ไม่ใช่ราคานี้เพราะว่ามันไม่มียากลุ่มนี้เนาะดังนั้นเนี่ยเวลาจะมองว่าเอ้ยเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคิดแบบนั้นไม่ได้มันต้องไปดู product mix ด้วยว่าเขาขายอะไรดังนั้นสิ่งที่ดูได้เนี่ยคือเราควรจะแยกค่า subscription ก็เป็นส่วนของ subscription ค่าขาย product ก็เป็นส่วนของค่าขาย product ไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูกำไรนะครับว่า
อืม
รายได้ขึ้นขนาดนี้กำไรมาหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่าลืมว่ายาเนี่ยมันจ่ายตามโรคมันจ่ายตาม guideline มันไม่ได้จ่ายตามอารมณ์มันจะมาปรับขึ้นจะมา growth เท่านู้นเท่านี้จากการขายสิ่งนู้นสิ่งนี้เนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่ามันมีกฎหมายว่าอย่างควบคุมอยู่มันพอจะทำได้แหละแต่มันไม่ได้ dominate ได้ง่ายขนาดนั้น
โอเคครับจากข้อมูลผมว่าตอนนี้เราเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับมาเปรียบเทียบกันสักเล็กน้อยนะครับระหว่างแบบ
ครับ
ค่ารักษาโรงพยาบาลธรรมดาเนาะกับค่ารักษาของทาง HIMS นะครับในส่วนของค่ารักษาทาง HIMS เนี่ยจากข้อมูลนะครับเบื้องต้นอยู่ที่ 25-39 ดอลลาร์นะครับสำหรับการรักษาแพทย์ออนไลน์เนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงรักษาผมอยู่ที่ประมาณ 20-40 เหรียญต่อเดือนเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ก็คืออันเนี้ยไอ้ 25-30 เนี่ยเป็นค่าบริการ
ใช่ อ่า
แปลว่าคุณต้องควักเงินประมาณ 1,000 บาทในการพบแพทย์ออนไลน์
ครับ
ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่น่าจะไม่ได้แพงมากถ้าเทียบกับค่าครองชีพอเมริกาเนอะก็สมเหตุสมผลอะข้าวอเมริกากินนอกบ้านก็ 10-20 เหรียญละก็ปกติก็เหมือนกินสเต็กจานหนึ่งนะครับส่วนค่าวิตามินค่าอาหารเสริมก็แยกออกไปค่ายาก็แยกออกไปมันรวมไม่ได้เพราะว่าโรคแต่ละโรคมันจ่ายยาไม่เท่ากันนะครับ
อืม ครับ อืมแล้วก็เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลนะครับค่าพบแพทย์อยู่ที่100ถึง200นะครับเท่ากับว่าHIMS เนี่ยถูกกว่าประมาณแบบ1ใน4อะไรอย่างนี้เลยผมว่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่เป็นค่าบริการที่ถูกกว่าแล้วก็เรื่องสถานที่ก็สะดวกกว่านะครับ
ครับแต่อย่าลืมนะขีดเส้นใต้ว่าโรคมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าการไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเนี่ยมันมีเสียค่ามากกว่าก็จริงแต่โรคมันก็มีความซับซ้อนกว่าต้องการความเฉพาะทางกว่านะครับเพราะโรคที่ตรวจทางออนไลน์เนี่ยเป็นโรคที่ไม่ได้ซับซ้อนมากลดความอ้วนผมร่วงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอะไรพวกนี้อาจจะมีซับซ้อนสุดก็คือสุขภาพจิตนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งที่อ่านหุ้นHIMSนะห้าม
อา อืม อืม ครับ
mislead ห้ามเอารายได้ของ HIMS การเติบโตของ HIMS ไปเปรียบเทียบกับมูลค่าสุขภาพรวมพอโรคที่เขาทำออนไลน์ได้ไม่ใช่โรคทั้งหมดดังนั้นต้องแบ่งสัดส่วนตลาดมาเสมอว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันมีอยู่สักเท่าไหร่ไม่ใช่ว่ามองตลาดทั้งภาพรวมว่ามีกี่แสนล้านแล้วจะไปขยายให้มันเท่ากันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโรคที่เขารักษาเนี่ยมันอยู่ประมาณแบบ in case อาจจะไม่ถึง 5% ไม่ถึง 3% ของโรคทั้งหมดด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นโรคที่เหมาะจะทำออนไลน์แต่มันไม่ใช่โรคทั้งหมดบนโลกใบนี้นะครับสัดส่วนเนี่ยถ้า
อืม
dominate ตลาดคือถ้าเข้าใจตลาดผิดตีความตลาดผิดนี่คือผิดทั้งหมดนะครับเพราะว่าขนาดตลาดไม่เท่ากันนะครับ
โอเคครับแต่ว่าสำหรับค่ารักษาพยาบาลก็จะมีประเด็นเรื่องประกันเนาะซึ่งโรงพยาบาลสามารถรับประกันได้แต่ว่าสำหรับ
ครับ
HIMS เนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้ต้อง disclaimer ไว้ว่า HIMS เนี่ยลูกค้าต้องจ่ายเองทั้งหมดก็จะเป็นประเด็นทางเลือกตรงนี้ด้วยนะครับในการพิจารณา
แต่ไม่น่ากังวลมากเพราะว่าโรคที่รักษากับ
อืม
HIMS ส่วนใหญ่ก็เป็นโรคที่ต้องจ่ายเองอยู่แล้ว
อ่า
นะครับผมร่วง ลดน้ำหนักอะไรพวกนี้มันเป็นโรคที่ส่วนใหญ่มันก็จะตีความว่าเป็นโรคทางความสวยงามเป็นหลักนะครับ
ครับ
โรคผิวหนังเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นโรค feel แบบผื่นแพ้อะไรพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เบิกประกันไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับส่วนที่ดูจะเบิกประกันได้มากสุดก็คือสุขภาพจิตแต่สุขภาพจิตเนี่ยปกติเวลาไปหาหมอโรงพยาบาลเนี่ยรักษาสุขภาพจิตก็เบิกไม่ได้นะครับต้องเป็นประกันแบบครอบคลุมสุดๆนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้ามองในกลุ่มโรคตรงนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีผลประกันไม่รับไม่ค่อยมีผลแต่ถ้าอนาคตจะขยายไปโรคที่ปีโรคเป็นความ
อืมครับ
common มากขึ้นนะครับอันเนี้ยถ้าประกันไม่รับมีผลเยอะเพราะว่าตลาดอเมริกาเนี่ยขึ้นอยู่กับประกันสุขภาพเยอะมากเพราะว่าคนเนี่ยจ่ายค่ารักษาสุขภาพไม่ไหวดังนั้น HIMS ตอนเนี้ยมันบอกเป็นการรักษาทางการแพทย์แต่มันก็ต้องวงเล็บว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงความสวยความงามเป็นหลักนะครับ
ครับผมทีนี้เรามาดูที่ตลาด Market Size กันนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจจัดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็สำหรับตลาด Telehealth นะครับมูลค่าตลาดในปี 2024 นะครับอยู่ที่ 123.26 พันล้านดอลลาร์แล้วก็คาดการณ์ปี 2030 อยู่ที่ 455.27 พันล้านดอลลาร์นะครับแต่ไฮไลท์ก็คืออัตราการเติบโตอยู่ที่ 24.68% ต่อปีเรียกได้ว่าสูงมากเลยนะครับ จากหุ้นที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย
ยากตัวเลขเนี้ยมีหลายประเด็นที่เชื่อถือได้ยากหนึ่งตอบไม่ได้ว่า sizing ของตลาดที่ทำมาที่เขาได้ข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
รวมกี่โรค
อื
ถูกปะเพราะว่าบริษัท
มอ่า
telehealth ที่เป็นมากกว่าเชิงความงามก็มีเยอะ
ครับ
ดังนั้นน่ะหนึ่งเลยคือ telehealth อ่ะไม่ได้ fix แค่ความงามที่ HIMS ทำเป็นหลักเนอะสองคือเราตอบไม่ได้ว่าก้อนเนี้ยมันโตด้วยคำว่า tele หรือโตด้วยคำว่า health เข้าใจไหมสมมุติว่าปัจจุบันน่ะตลาดมูลค่าตลาดลดความอ้วนมันโตแรงมากจากยากลุ่ม
อืม ครับ
GLP-2 analog แล้วมันก็เลยทำให้คนหันมาสั่งซื้อออนไลน์ผ่านการพบหมอได้มากขึ้นเพราะว่าไม่อยากไปโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะโตเนี่ยก้อนนี้มันไม่ได้โตมาด้วย ด้วย mindset ของคำว่า tele
ครับ
แต่มันโตมาด้วยการที่คนอยากจะลดความอ้วน ดังนั้นวิธีการคิดมันอาจจะ
อืม
mislead ก็ได้ดังนั้นตัวเลขที่คาดการมาเนี่ยมันก็ต้องคิดเยอะๆเอาง่ายคืออาจจะต้องเข้าไปดูในวิธีการทำ
ในรายละเอียด
ในรายละเอียดว่า
อ่า
ครอบคลุมโรคอะไรบ้างครอบคลุม detail ยังไงบ้างแล้วก็
ครับ
พื้นที่ที่ทำการวิจัยมันคืออยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
อย่าตื่นเต้นกับตัวเลขการเติบโตมากนัก1 telehealth มันพื้นฐานต่ำอยู่แล้วนะครับ2ก็คือว่าเราไม่รู้ว่ามันเติบโตจากอะไรเพราะตอนนี้ลดความอ้วนมันโตดีมากนะครับจนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโตจากคำว่าลดความอ้วนหรือโตจากคำว่า
ครับ
tele นะครับ
อืมมีคำหนึ่งมาเมื่อกี้สะกิดผมนิดนึงครับเรื่องว่าฐานต่ำเนี่ยที่เข้าใจนะเรื่องเทคโนโลยีพวกเนี้ยมันเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้สำหรับพี่เบสแล้วอ่ะหุ้นที่มันเป็นแบบเกิดจากฐานต่ำๆอะไรพวกเนี้ยแบบต้นเทรนอะไรเงี้ยพี่เบสแบบจะกระโจนเข้าไปหาเลยไหม
ก็ ถ้ามั่นใจว่าอนาคตจะดีแล้วก็มีรายได้มีกำไรมาก็เข้าไปได้คือ
อืม อืม
สุดท้ายเราดูที่ธุรกิจเนอะก็อย่าไป
ครับ
ดูมันเยอะว่ามันฐานต่ำหรือฐานสูง
อ่า
มันไม่มีใครรู้หรอกว่าทุกวันนี้มันฐานคือเราพูดว่าฐานต่ำได้เพราะว่าอนาคตอะถ้าเรามองย้อนกลับมาเราจะรู้อนาคตไปได้อีกไกลตอนนี้ฐานต่ำแต่จริงๆอะเราไม่รู้อนาคตไงคำว่าฐานต่ำของเรามันก็อาจจะเป็นฐานสูงก็ได้เพราะจริงๆอาจจะขาลงก็ได้อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นคือไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องฐานต่ำฐานสูงเยอะดูความน่าเชื่อถือของธุรกิจเป็นหลักดีกว่าว่าธุรกิจทำได้ไหมรายได้ทำได้ไหมกำไรทำได้ไหมอันเนี้ยน่าจะดีกว่าเพราะว่าต่อให้ธุรกิจมี
อืม อืม
sizing เล็กถ้าเทียบกับขนาดตลาดแต่ถ้ามันไม่โตอ่ะมันก็ไม่นับว่าเป็นฐานต่ำอยู่ดี
อ่าโอเคครับแต่ว่าอีกนิดนึงครับในส่วนของเติบโตเฉลี่ยเนาะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เกาะไปในรายละเอียดเนี่ยแต่ว่าผมเรียนจากพี่เบสมาหลักการ
อืม
2M 2S 2Q
อืม
มันจะมี 2S
อืม
อันแรกเลยซึ่งไล่ตามจากอันแรกไปอันท้ายเนาะอันแรกจะสำคัญสุดนะครับ
อืมอืม
อันแรกคือ Market Growth
อืม
ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยถ้าเป็นตัวเนี้ยเจอ Market Growth ขนาดเนี้ยพี่เบสหูผึ่งเลยไหมหรือว่ามีประเด็นอย่างอื่นไหม
ก็อย่างที่บอกไปว่า เราไม่รู้ demographic ในการทำตลาดไง
อืม
คือเราจะเอา paper เดียวว่าโตปีละ 25% มาใช้ในการตัดสินใจทุกอย่างในการลงทุนของเราไม่ได้
อ่า
คือถ้าเราเชื่อแค่นั้นเราก็ไม่ต้องลงทุนก็ได้ก็ไปซื้ออะไรก็ได้เข้าใจไหม
อ่า
ดังนั้นเราต้องกลับมาตั้งคำถามกันว่าตลาดเนี่ยมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าเข้าใจปะคือตลาดเนี่ยมันดูง่ายถ้ามันเป็นธุรกิจที่มันมีความสัมพันธ์กับตลาดสูงๆ
อืม ครับ
ชัดเจนอ่ะสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณศึกษา AOT แล้วคุณพูดถึงตลาดการบินในประเทศไทยพวกนี้มันน่าจะเป็นตัวเลขที่เป็น represent ซึ่งกันและกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ศึกษา HIMS กับ Telehealth เนี่ยมันก็ตอบได้ยากว่ากลุ่มโรคมันกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า demography ที่เดียวกันหรือเปล่าอะไรพวกนี้
อืม
ดังนั้นน่ะสำหรับผมอ่ะธุรกิจเนี้ยผมยังไม่ค่อย buy ในการดูตลาด อุตสาหกรรมอย่างเดียวนะครับ
อืมโอเคครับก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือของข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะครับผมทีนี้มาดูที่งบการเงินกันบ้างนะครับก็จาก Market Growth เมื่อกี้อะไรต่างๆนานาไล่มานะครับก็งบการเงินเริ่มที่รายได้นะครับ2020 อยู่ที่ 148.8 ล้าน
ครับ
ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ 2021 นะครับ 271.9 ล้านไล่มา 2023 872 ล้าน 2024 นะครับอยู่ที่ 1,476 ล้านดอลลาร์สหรัฐเรียกได้ว่าจากปี 2020 อ่ะก็
10 เท่า
10 เด้ง 10 เท่า
10 เด้ง
ครับก็อัตราทบต้นเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 77% ซึ่ง สูงสูง
ครับ
<laughs> สูงจังนะครับสำหรับสัดส่วนรายได้นะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ1คือ online revenue หรือช่องทางออนไลน์นะครับอยู่ที่ 97.4% นะครับซึ่งเกือบทั้งหมดเลยแหละก็มาจาก Subscription ต่างๆนะครับแล้วก็2ในส่วนของ Wholesale Revenue นะครับหรือว่ารายได้จากการขายส่งนะครับอยู่ที่ 2.6% นะครับ
ขายส่งอะไรอะเตง
ขายส่งผลิตภัณฑ์ยาแล้วก็อาหารเสริมต่างๆนะครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ telehealth มันคือการทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์ยาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยขายไปในร้านขายยาด้วย
ครับ ใช่ ครับ
นะครับดังนั้นมันก็ต้องมองว่าเป็นธุรกิจ telehealth ก้อนหนึ่งเป็นธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายยาก้อนหนึ่งอาจจะไม่ได้ผลิตหรอกคงจ้างผลิตแหละก็ผลิต
ครับ
มี branding ของตัวเองก้อนหนึ่งแล้วกันมันต้องแยกเป็น 2ก้อนนะดังนั้นถ้าจะดู
อืม
telehealth โตมันก็ต้องไปดูตามสัดส่วนตลาดแยกกันแยกสัดส่วนรายได้เพราะว่าถือว่าเป็นคนละก้อนเนาะ
ครับ แล้วก็สำหรับกำไรขั้นต้นนะครับ2020นะครับอยู่ที่ 109.5 ล้านเหรียญนะครับหรือว่า 79% นะครับแล้วก็ 2021 82% เนาะ2022 78% นะครับ2023 75% แล้วก็ 2024 นะครับอยู่ที่ 74% หรือ 1,173 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอัตราทบต้นอยู่ที่ 81% ต่อปีนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็กำไรสุทธิ 2020 คือขาดทุนแต่ผลกำไรเป็นขาดทุนนะครับลบ 18.1 ล้านนะครับแล้วก็ 2021 ขาดทุน 107.7 ล้านนะครับ 2022 ขาดทุน 65.7 ล้านนะครับ 2023 ขาดทุน 23.3 ล้านแต่ว่าปี 2024 นะครับกำไรพี่เบสอยู่ที่ 126 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 8.5% นะครับ
ดีไหมตั้งนานแล้วมีกำไรสักทีดีไหม ซื้อไหมซื้อเลยไหมเคาะเลยไหมเคาะขวาเลยไหม
ขอขวาเลยเหรอ
ซื้อไหมอ่ะ
ก็เหมือนแก๊ปไหมที่แบบมันขึ้นอยู่กับความคาดหวังด้วยไหมว่าเอ้ยเราประเมินมาแบบเนี้ย
คำถามแรกกับขาดทุนมาทุกปีกำไรปีนี้คิดอะไรไปอย่างแรกอย่างแรกที่ต้องคิดเลยเห็นตัวเลขเนี่ยสมมติยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นแค่ตัวเลขแค่เนี้ยคิดอะไรก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีรายได้พิเศษหรือเปล่าหรือว่า
คิดว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกนะครับสมมติเราเห็นกำไรอย่างเงี้ยอย่างแรกคำถามแรกคือกำไรพิเศษหรือเปล่าเนอะกำไรปกติหรือเปล่าถ้ากำไรปกติก็ดูเป็นแง่มุมที่ดีเพราะ
อืม อืมครับ
break even แล้วนะมีโอกาสที่จะกำไรดีมากขึ้นแต่ถ้าเป็นกำไรพิเศษก็หักมุมเลยนะ
ครับ
ที่วิเคราะห์ก็ใช้ไม่ได้ถูกป่ะเพราะเราไม่รู้ว่ากำไรมันพิเศษหรือกำไรปกตินะครับหามาไหม
อ๋อ
ไม่ได้หาไม่เป็นไรนะครับก็ใครสนใจ
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
อยากซื้อหวยนี้ก็ไปหาเอาเองแล้วกันว่ามันกำไรพิเศษหรือกำไรปกตินะครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยพอเห็นปุ๊บต้องตั้งคำถามมาก่อนเลยเพราะว่าคือถ้ามันเป็นเทรนด์โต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 ต่อเนื่องมาตลอดอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องตั้งคำถามเยอะเพราะมันก็เห็นแล้วว่าเลขเนี่ยมันมาตามเทรนด์นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นกำไรปกติอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องเข้าเป็นละเอียดมากแต่ขาดทุนมาตลอดปีนึงเด้งมากำไรพวกเนี้ยมันก็มีโอกาสจะเป็นกำไรพิเศษ
ครับ ครับ
รวมไปถึงตัวเลขขาดทุนในอดีตมันก็ไม่ได้เรียงมาเป็นเส้นตรงแล้วมันมีขาดทุนมากขาดทุนน้อยสลับสลับกันไปอะไรเงี้ย
ใช่
นะครับดังนั้นก็ต้องทำการบ้านเพิ่มนะว่ามันกำไรจากอะไรจริงๆแล้วมันกำไรจาก
อืม
telehealth กำไรจาก wholesale หรือมันมีกำไรพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ
ครับผมโอเคครับก็ภาพรวมของการเงินก็ประมาณนี้ก็ปิดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมเสริมเรื่องเทรนด์หนุนตลาดให้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเนาะผมหาข้อมูลมานะครับมี3อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกคือมีการใช้งานเพิ่ม ในสหรัฐเนี่ยในส่วนของ HIMS เนี่ยในปี 2024 นะครับเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ย Telehealth เป็นอันดับ1ของสหรัฐนะครับครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 46.58% นะครับแล้วก็อัตราการใช้ Telehealth ในอเมริกาเนี่ยเช่น West and Midwest นะครับเพิ่มขึ้น 9.5% นะครับแล้วก็ทาง South นะครับอยู่เพิ่มที่ 6.7 นะครับแล้วก็ทาง North East เพิ่มที่ 3.2% ก็คือเฉลี่ยทั้งประเทศของอเมริกาเนี่ยมีการใช้ Telehealth เพิ่มที่ 7.3% นะครับก็คือเพิ่มมาจากปีก่อนหน้านะครับ แล้วก็ 2 เป็นในส่วนของเทรนด์การใช้มือถือและเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ยุคนี้นะครับก็มี AI Chatbot ในการช่วยบริการของทาง HIMS มากขึ้นนะครับทำให้เป็นไปได้ว่ามีการช่วยในการลดต้นทุนต่างๆนะครับแล้วก็ 3 มีการสนับสนุนของทางภาครัฐนะครับทั้งในสหรัฐแล้วก็ในอังกฤษนะครับ อันนี้ก็เป็นเทรนด์ในการหนุนหลัง3อย่างที่ผม list มาครับพี่เบส
ครับ สรุปว่าไงชอบไม่ชอบหุ้นนี้
หุ้นนี้ผม ส่วนตัวชอบเลยแล้วก็ น่าซื้อเพราะว่าส่วนตัวด้วยว่าการเดินทางไปโรงพยาบาลเนี่ย บางทีผมมองว่าบางโรคบางอาการอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องไปขนาดนั้นแล้วก็การรอก็บางทีก็ขี้เกียจเรื่องต้นทุนก็ จากที่มีข้อมูลเนาะมันดูถูกกว่าก็อาจจะตอบโจทย์ผมนะแล้วก็
แต่ต้นทุนเนี่ยสำหรับผมก็คืออาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
อืม
เพราะว่านี่คิดว่าคนละโรค
ครับ
เพราะว่า HIMS มันคือต้นทุนของเฉพาะโรคกลุ่มนี้แต่
อันนั้นเป็นโรคผมร่วงที่ผม list มา
แต่ก็ต้องไปดูว่าโรคอื่นๆมันเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ฝากทำการบ้านด้วย
โรคอื่นๆ ใช่ ได้เลยครับผม
ครับ สำหรับตัวผมนะผมสนใจหุ้นนี้เหมือนกันแต่ผมไม่ได้สนใจความเป็น telehealth เป็นหลัก
อืม
ผมสนใจว่าเขาทำธุรกิจจับอยู่แค่5กลุ่มที่มี potential ในการทำมาหากินสูงกำไรเยอะนะครับ telehealth เนี่ยสำหรับผมเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ต้องเข้าใจว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ได้จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลอยู่แล้วโรคมันเป็นโรคความสวยความงามอะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะมอง HIMS เป็น telehealth แบบเต็มรูปแบบผมว่า mislead ผมว่ามันคือธุรกิจความงามธุรกิจการแพทย์ที่จับกลุ่มไม่กี่โรคนี้ นะครับโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศผมร่วงผิวพรรณสุขภาพจิตแล้วก็ลดความอ้วนผมว่า potential ของตลาดกลุ่มนี้มันดีมากนะครับดังนั้นเนี่ยอนาคตมันมีโอกาสเติบโตสูงโดยเฉพาะกลุ่มลดความอ้วนเนี่ยผมว่าเป็น potential ที่สูงมากๆของโลกใบนี้เนี่ยตอนนี้นะเนื่องจากมียาใหม่ที่ทำให้การเติบโตของมันดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้มองที่ความ telehealth เป็นหลักละกันผมมองที่กลุ่มโรคเป็นหลักว่ากลุ่มโรคพวกนี้มันมุ่งเป้าและน่าจะทำกำไรได้เยอะในสภาพตลาดทุกวันนี้ครับ นะครับ
อืม
ก็
ชัดเจนครับ
สุดท้ายนี้ก็ฝากไปอ่านต่อแล้วกันใครชอบนะครับสำหรับผมหุ้นนี้เป็นหุ้นที่น่าสนใจมากอีกตัวหนึ่งแล้วก็มี detail ในเชิงการแพทย์ที่ละเอียดยิบย่อยนะครับพยายามอย่างที่ผมบอกนะกลุ่มนี้สำคัญคือต้อง fragment ตลาดให้ดีครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำการตลาดกับทุกโรคเราทำแค่บางโรคนะครับดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจผิดมองภาพผิดก็อาจจะผิดอุตสาหกรรมไปเลยก็ได้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ขอหุ้นเข้ามาได้นะครับครั้งหน้าจะกลับเข้ากับหุ้นไหนก็อย่าลืมติดตามกันได้ในรายการหุ้นหวยออกนะครับ
หุ้นหวยออก
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ